มาดูสถานการณ์ความรักนะคะ ของผู้ที่มารับชมแรนดอมนี้นะคะ สถานการณ์ความรักเป็นอย่างไรนะคะ Page of Wands อ่า Page of Wands เหมือนเขาอยากจะมาขอโอกาสคุณไหมคะ ให้คุณเห็น อ่า ผู้หญิงคนนี้ไหมคะ แบบตาใสมาก มีความหวังในลูกแก้วดวงนี้เนาะ ในไม้คทาลูกแก้วดวงนี้ เขาดูมีความหวังมาก เขาอยากจะมาขอโอกาสกับคุณแน่ๆนะคะ วิ สุมาแต่เจ้า เอ่อ The Lover เนี่ยเขารักคุณนะ ยิ่งเขาส่อง ยิ่งเขามอง ยิ่งห่างกัน อยู่คนละฟากเท่าไหร่ มองไปในกระจกอย่างไร คุณกับเขาก็เหมือนเป็นคนคนเดียวกัน คุณจะสังเกตได้ว่านิสัยคุณและเขาจะมีความคล้ายคลึงกันนะคะ และเขาก็รักคนนั้นนะ เขาก็รักคนคนนั้นก็คือคุณนะคะ ต่อให้ไปเริ่มชีวิตใหม่กับใครไปเนี่ย มันก็ไม่เหมือนกับคุณอะ คุณมีความที่เหมือนกันมากนะคะ ลองไปสำรวจบุคลิกของตัวเองดู ว่ามันจะมีความคล้ายคลึงกัน หรือบางคนอาจจะหน้าตาคล้ายคลึงกันก็เป็นได้นะคะ ตอนนี้ก็ให้คุณรักตัวเองเขาไว้ หรือเขาเห็นคุณดูแล้วรักตัวเองมากๆ จึงอยากจะมาขอโอกาส แต่ถ้าใครยังไม่รักตัวเองก็ขอให้กลับมารักตัวเองซะนะ มันจะได้มีพลังงานที่เขาอยากจะมาขอโอกาสเนาะ Ten of Wands ตอนนี้เขามีภาระหนักมากเห็นไหมคะ เห็นไหมที่เขาแบกไหม เขาแบกอยู่คนเดียว แล้วดู ดูสิ เหมือน อ่า มีไฟ มีควัน อยู่ในน้ำแท้ๆ มีทั้งไฟทั้งควัน มีภูเขาระเบิดใต้น้ำ เออ ภูเขาไฟระเบิดใต้น้ำ คุณ คุณคิดดูเอาละละกันว่าตอนนี้เหตุการณ์ชีวิตเขาเป็นอย่างไรบ้าง เขาต้องเป็นเดอะแบกของบ้านของครอบครัวเขาด้วยเช่นกัน ทำงานหนักมากตอนนี้นะคะ มีความรับผิดชอบที่หนักมาก หนี้สินอาจจะล้นพ้นตัวด้วยก็ได้ เดวิลนะคะ โอ้ เพราะสิ่งที่เขาได้ทำอะไรไม่ดีไปเนี่ย มันทำให้กักขังตัวเขาอยู่อย่างนั้นนะคะ คุณเห็นนี่ไหม เขาสามารถออกมาได้นะ เห็นกุญแจไหมว่าไม่ได้ล็อกอะ แต่เขาไม่ยอมออกมา เขายังทำตัว ที่จะต้องถูกกักอยู่ตรงนี้ และเขาก็คิดถึงปล่อยคุณออกจากตรงนี้ไม่ได้เนี่ย ความจริงถ้าเขาไปเลือกคนอื่นมาแล้วนะ เขาควรที่จะต้อง เขาคิดว่าการออกไปจากชีวิตคุณแล้วเขาจะลืมคุณได้ แต่เขาลืมไม่ได้ทั้ง เห็นไหม เขาไม่ยอมแกะ เขาไม่ยอมแกะแม่กุญแจนี้ออกอ่ะ อืม Six of Pentacles เขานึกถึงพลังงานที่ร่วมด้วยช่วยกันในการ สร้างเงินสร้างทอง หาเงินหาทอง หรืออยู่ด้วยกันแบบต่างคนมีทั้งการให้การรับที่เท่าเทียมกันหรือไม่ คุณนั่นแหละเป็นคนที่ ชอบ support นะคะ support เขาไม่ว่าจะเป็น support เรื่องเรื่องการเงินการทองหรือ เอ่อ ความเอาใจใส่ดูแล กินข้าวเย็นหรือยังอ่ะเอาฉันเอาข้าวมาให้กินอ่ะทำงานมาเหนื่อยเหนื่อยไหมเป็นยังไงบ้างอ่ะนี่น้ำเย็น ฉันต้มอ่าฉันต้มน้ำให้ อะไรนะ ฉันทำน้ำมะนาวให้ ฉันต้มน้ำอันนั้นให้อันนี้ให้ ฉันไปซื้อชา ฉันต้มชามาให้เธอนะ อะไรเงี้ย แต่ทุกวันนี้ไม่มีอีกแล้วไง มันไม่มีอีกแล้ว เขาเลยคิดถึงพลังงานเนี้ย เนี่ยเขาเลยเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะ ยังไงเขา มันต้องเป็นคุณอะ เนาะ โอ้ Five of Swords ตอนนี้นะคะเขา มันกลับหัวใช่ไหมอ่ะ ให้ดูภาพก่อนมันกลับหัว เนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยเขาเขารู้สึกบาดเจ็บมากในความสัมพันธ์น่ะ ที่เขาไปเลือกหรือสถานการณ์ที่ตอนนี้เขาเจอ เขาเจออะที่เขาเจอตอนนี้แล้วมันไม่มีใครช่วยเขาได้ เพราะจากการที่ เขาชอบเอาเปรียบผู้อื่นอยู่เสมอ นะคะ จนตอนนี้เขาแพ้ภัยตัวเอง เขาแพ้ภัยตัวเองเห็นไหมคะ มีดดาบบาดมือ อ่า แต่มันเป็นกลับหัว ก็แสดงว่าเขาเริ่มรู้แล้วแหละว่ามันเป็น ที่เพราะนิสัยเขานะคะ นิสัยเขาทำ จึงทำให้ มันไม่โอเคอะ <laughs> ชีวิตเขาถึง มาได้แค่เนี้ย อืม Queen of Pentacles Queen of Pentacles เขาก็คิดถึงคุณคนที่คอยแบกรับปัญหานั้นให้ เวลาเขาทำงานมาเหนื่อยๆหรือเขาไปเจออะไรข้างนอกมา เขาก็จะสามารถมาคุยให้กับ Queen of Pentacles อย่างคุณได้ นะคะ ช่วยเหลือ support จิตใจเขาได้ดูแลเยียวยาจิตใจเขา เห็นไหม เขาแล้วคุณก็จะเปล่งแสงการพลังงาน healing ให้แก่เขา ซึ่งเขาก็จะเอาพลังงานลบๆเนี่ยมาใส่คุณนู่นนี่นั่น ใช่ไหม แต่ว่าคุณก็ปล่อยให้เขาพลังแสงของคุณให้เขาแบบมีพลังงานเยียวยาจิตใจ คุณดูแลเขาอยู่ตลอดเวลานี่ไง ตรงกับ The Lover เนาะ ตรงกับ The Lover ซึ่งเขามองยังไงก็สะท้อนความคิดถึงคุณ มองกระจกยังไงก็ยังคิดถึงที่คุณและเขาอาจจะเคยกอดกันอยู่หน้ากระจก เขาอาจจะนึกถึงวันที่คุณแต่งหน้าอยู่หน้ากระจกหรือ อ่า เห็นคุณชอบ ไป จับเยลเสยผมอะไรเงี้ย ถ้าเป็นคุณผู้ชายอยู่หน้ากระจกอะไรเงี้ย เขาก็เป็นไปได้นะคะ เขาคิดถึงพลังงานนั้นอะมองไปทางไหนก็เป็นคุณ เพราะคุณคือโลกทั้งใบของเขา นะคะ คุณคือ The World ของเขา คุณดูแลทุกๆอย่างในชีวิตเขา ไม่ใช่แค่เขา คุณยังเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น Queen of Pentacles แล้วก็มา The World อีกอ่ะ คุณเห็นไหม ปลาอะไรก็มาห้อมล้อมคุณอ่ะ รู้สึกคุณอบอุ่น อยู่ด้วยแล้วมีความสุขอ่ะ อืม Eight of Swords แต่ตอนนี้เหมือนเขาโอ้โห ตรงกับ Devil ที่ถูกกักขัง อ่า Eight of Swords ถ้าเขาไปเลือกใครนะ อยากมาแต่มาไม่ได้ เห็นไหม พูดก็ไม่ได้ พูดให้ใครฟังก็ไม่ได้ ปัญหานี้ พูดให้ใครฟังก็ไม่ได้ว่าฉันคิดถึงเธอ ฉันรักเธอนะ คิดถึงเธอ รักเธอนะ ถูก มัดปาก มัด มัดเท้า มัดตัว แล้วก็ยังมีดาบมาล้อมอีก ใช่ไหมคะ ถูกกักขังในความสัมพันธ์ ถูกควบคุมความสัมพันธ์ได้นะคะ อืม ไม่รู้อะไร <laughs> ปากหนัก เป็นคนที่ปากหนักพอตัวนะคะ Eight of Swords แต่ถึงจะมีอุปสรรคหนักหนาอย่างไร สุดท้ายเป้าหมายนั้นก็คือคุณ เขาจะต้องกลับมาหาคุณให้ได้ ถึงแม้มันจะช้านะ แต่ฉันก็จะมาหาเธอ แต่ ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะมีใครใหม่หรือยัง เนาะ อ่า อันนี้ก็ไม่รู้สินะ ใช่ไหมคะ อืม Six of อุ้ย Six of Wands เมื่อก่อนเขาเป็นคนที่มั่นหน้ามากว่าเขาเป็นคนที่ ดูดี ดูหล่อ ดูสวย มีเสน่ห์ มีชื่อเสียงอะไรเงี้ย ดูดีกว่าคุณก็ได้อย่างเงี้ย เพราะว่าอะไร เพราะมันกลับหัว <laughs> ตอนนี้มันไม่ใช่ เขารู้ซึ้งแล้วว่ามันไม่ใช่แล้วค่ะ มันไม่ใช่ สรุปแล้วฉันหลงตัวเอง <laughs> ใช่ไหม เขาหลงตัวเองไง จึงทำให้พลาดคนดีๆอย่างคุณไป ทิ้งคนดีๆอย่างคุณไป นะคะ เนี่ยเขาจึงอยากจะกลับมา ขอโอกาสคุณอีกครั้งในสักวันหนึ่ง นะคะ อย่างน้อยๆขอให้คุณให้อภัยเขาก็ยังดี นะคะ แล้วเขาอาจจะมีการเริ่มงานใหม่ก็ได้แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ เนาะ ความมืดมิดที่เขาเจอในถ้ำเนี้ย ในอุโมงค์เนี้ย แต่คุณคือแสงสว่างที่ทำให้เขามีกำลังที่จะทำอะไรเพื่อใคร เพราะว่าคุณก็ปลูกกันมาเจ็ดปีขึ้นไปได้นะคะ มีลูกน้อยด้วยกันได้ อ่ะ โอเค ยังไงเขาก็รอที่จะกลับมาหาคุณ อยู่ที่คุณแล้วแหละจะให้อภัยไหม ถ้าชอบก็พิมพ์น้อมรับแล้วก็ฝากกด